ศิลปะทุกวันนี้เกิดขึ้นมาให้เห็นมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย ภาพวาด ประติมากรรมแปลกๆ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ แต่วันนี้ค่ะ คลิปเปิดสะดือของเราจะพาคุณไปดูศิลปะที่ทำให้งานอื่นดูเล็กไปถนัดตา กับเจ้าตุ๊กตาเป็ดยักษ์ที่มีความใหญ่เท่ากับตึก 6 ชั้น IDEA สุดบรรเจิดของนายฟอเรสตินฮอฟแมน ศิลปินชาวดัช ที่สร้างความคึกคักให้กับผู้คนแถวอ่าววิกตอเรียประเทศฮ่องกงเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีลูกโป่งแมลงสาบหงายท้อง กับหมูยักษ์ลอยคอรอให้มาถ่ายรูปกันอีกด้วย ซึ่งความฮิตของตุ๊กตาแปลกๆนี้เองค่ะ ยังดังไปไกลถึงเมืองบาสเตลิดประเทศเยอรมนี ที่เขาพร้อมใจกันสร้างหุ่นไล่กาแปลกๆขนาดใหญ่ มาให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยเหมือนกันค่ะ และนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งความแปลกใหม่ของวงการศิลปะที่สร้างสรรค์กันแบบไม่รู้จบ และไม่แน่นะคะว่าเราอาจจะได้เห็นตุ๊กตายักษ์น่ารักน่ารักแบบนี้ที่บ้านเราก็ได้ค่ะ